สวัสดีครับกับผมนายภิรมย์ เพ็งพาจรตำแหน่งพนักงานราชการครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดภูเก็ตรับผิดชอบนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายเคลื่อนไหวหรือพิการซ้อน วันนี้ครูก๊อฟจะพานักเรียนทุกท่าน มาเรียนรู้เกี่ยวกับด้านสังคมเรื่องการรู้จักเครื่องแต่งกายนะครับเครื่องแต่งกายของเรานั้นจะมีสองอย่างนะครับสำหรับผู้หญิงและผู้ชายนะครับสำหรับผู้ชายนะครับจะมีเสื้อ นะครับเสื้อ กางเกง รองเท้า สำหรับของผู้ชายนะครับจะมีเสื้อยืดหรือเสื้อที่มีกระดุมด้านหน้าเรียกว่าเสื้อเชิ้ตนะครับ ถ้าเป็นเสื้อสวม ลงไปเลยเรียกว่าเสื้อยืดนะครับ อ่าแล้วกางเกงนะครับกางเกงจะมีกางเกงขาสั้นและขายาวนะครับ รองเท้าจะมีทั้งรองเท้าแตะและรองเท้าผ้าใบนะครับสำหรับผู้ชาย สำหรับผู้หญิงจะมีเสื้อนะครับเสื้อ นะครับกระโปรง นะครับกระโปรงสำหรับผู้หญิงนะครับรองเท้า นะครับสำหรับนักเรียนผู้หญิงนะจะมีกระโปรงมีเสื้อนะครับหรือกางเกงขาสั้นนะครับที่มีความเหมาะสมนะครับ อ่า เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายของนักเรียนกันแล้วนะครับก็ขอฝากผู้ปกครองนะครับให้ฝึกนะครับนักเรียนทำความรู้จักกับเครื่องแต่งกายนะครับเสื้อกางเกงรองเท้านะครับ ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจนะครับในเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนี้ครูก๊อฟนะครับก็ขอฝากผู้ปกครองไว้นะครับให้ไปฝึกบุตรหลานของท่านนะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับ ครูก๊อฟก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ